สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาไปชมรถยอดฮิตอีกยี่ห้อหนึ่งหรือรุ่นหนึ่งนะครับ กับ Honda Civic FD ปี 2010 เกียร์ออโต้คันนี้ปะเดี๋ยวเราพาไปชมกันเนาะว่ามันสวยขนาดไหน กับ Honda Civic ปี 2010 ที่ผมพาชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทั้งภายนอกและภายในสวยหมดจดเลยนะครับสีเทาแลมโบนะฮะแล้วก็เบาะหนังภายในสีครีมนะครับ ใสมากๆเลยคันนี้นะครับปี 2010 ราคาอยู่ที่ 368,000 บาทนะเริ่มต้นผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะคุณสามารถจับจองได้นะครับ กับรถคันสวยคันนี้เป็นรถที่ยอดนิยมนะยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ทุกคนต้องการที่จับจองจะเป็นเจ้าของนะฮะสนใจติดต่อได้ที่นะฮะ 0852677704 นะครับ กับ Honda Civic FD ปี 2010 เกียร์อัตโนมัตินะครับ ถ้าชอบกดติดตามนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูรถหรูๆนะครับ มีอีกมากมาย วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ